สวัสดีครับ ยิ่งกิฟ on the go go go
Episode ที่เท่าไหร่แล้วนะ
สี่
Singapore again เอ็ม
โอ้ยละโอ้ยละเออ
เอาอีนะล่ะ
เสียเสียหมดปันละปีซีม
เปิดเผยเอาสื่อนะคะ Singapore ครั้งนี้เรามาแบบไม่ค่อยมี
请小心看管随身物件，不要任意搁置。
บอกให้ยิ่งพูดเสร็จ ก่อน
Jika anda melihat 九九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 九。
ก็ครั้งนี้เรามาแบบไม่มีจุดมุ่งหมายเท่าไหร่ เราก็จะไปที่ที่เราเคยไปแล้วแหละ กินเที่ยวเตร่อะไรของเราไปเรื่อยเปื่อย bugis เราจะไปย่าน bugis เราจะไป Bugis Junction มันจะเป็นทั้งห้างร้านขายของ ที่สำคัญมันมีร้านขายของเล่น
เพื่อดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็น เพื่อดาวดวงนั้น
อยู่ไหนครับ
ตอนนี้อยู่ที่ Bugis Junction ตอนนี้ก็อากาศดีมาก ดูสิ ถ้าอยากจะเปียกนะอ้าวฝนลงนิดหน่อย แต่ว่าก็โอเค พอเดินได้ค่ะ บริเวณนี้เป็นเหมือนแบบ อาคารโถงกลางแจ้ง เดี๋ยว เรากำลังจะไปนู่นอ่ะ มันเป็นแบบถนนคนเดินอ่ะสั้นๆ
ผมบอกตอนนี้กระเป๋าเต็มไปด้วยของเล่นนะครับ
เวอร์แหม ซันเทคซิตี้ค่ะ มาเดินดูของเรื่อยเปื่อยช้อปปิ้ง ช่วงนี้เป็นช่วง christmas เขาก็จะมีแบบเนี้ยบรรยากาศตกตรงตกแต่ง เมื่อกี้เดินเข้า เอช แอนด์ เอ็ม ไป ไม่ลดราคา แล้วก็เสื้อผ้าไม่เหมาะกับเมืองไทยมาก มันจะหนาวแบบว่าแม่ง fur เต็มเชียว ดูฉากด้านหลัง คุณคุ้นไหมคะ เมื่อตอน episode สาม เราก็มาที่ร้านนี้กันแล้ว นี่สนใจกูปะเราก็มาที่ร้าน Beanstro ยอย่าชอบกินชีสเค้กร้านนี้มากชิคาโกชีสเค้กเหมือนเดิม เป็นไงบ้างคะรสชาติ จะจะอีน้องคะ อร่อยมากบอก นั่งพักขากันก่อน วันนี้เราไปช้อปปิ้งก็ได้ ส่วนใหญ่ก็ได้ของเล่น ได้พวกแบบตุ๊กตุ่มตุ๊กตาเสื้อผ้าเครื่องสำอางนั่นนู่นนี่อะไรอย่างนี้ เดี๋ยวเราค่อยไปต่อกันเราขอกินก่อน เป็นถนนออชาร์ดไปให้รถวิ่ง แล้วก็เป็นถนนคนเดิน คนเยอะมาก มีคอนเสิร์ตด้วยนะ
Somebody to love. Could it be anybody?
หมูมาหมู
คนแม่งถ่ายรูปกันเยอะเลยฮะ
มากอ่ะ ไปหาอะไรกินกันนะ เราจะเข้าพารากอน แล้วก็เดี๋ยวข้ามไปสยามสแควร์วันไม่ใช่
นี่เรามาอยู่ Clarke Quay กัน
ใช่
อากาศไม่ร้อนนะแต่แบบ
แต่ก็ไม่เย็น
แต่เรารำคาญไอ้กลิ่นบุหรี่ชิบหายเลย
อืม มากอ่ะ คืออากาศอย่างเงี้ย ถ้าไม่มีกลิ่นบุหรี่มันจะสดชื่นมาก เนาะ แล้วก็มียุงด้วย <chuckles>
ไม่โดนกัดนะโดนกัดอยู่คนเดียว
โอ้ ทำไมวะขนหน้าแข้งไม่ดกหรอ
วันนี้แต่เช้าเลยเรามาถึงร้านของเล่นที่ Vivo City
อีกละจนฉันจะไม่รู้จักห้างสรรพสินค้า
Simply Toy วันนี้นะฮะ เราก็ได้มาร้านที่เป็นแบบร้านฮิปฮอปสไตล์ซึ่งเป็นดีไซเนอร์ชาว Singapore เอง
คราวที่แล้วเรามาแล้วเราไม่ได้ซื้อของเขาแอบบ่นกับปากกระแปดว่าแบบแพงอะไรเงี้ยพอเรามาอีกทีนึงเราดูแล้วว่าเอ้ยร้านตาแว่นร้านแว่นตาของเขามันแบบเอ้ยเออมันเจ๋งจริงอะพอซื้อเสร็จแล้วเขาเพิ่งบอกแบบเหมียมอายว่าเขาเป็นเจ้าของแบรนด์ดีไซน์แบรนด์นี้เองเขาบอกเป็น local Singapore brand ตอนนี้เขามีสาขาที่จาการ์ตาก็จะเปิด shop ที่อเมริกา
DEFY EMPIRE
อย่า อ่า
อ่า
<laughs> นั่นคือเจ้าของร้านนะคะ
นั่นคือเจ้าของร้านนะฮะ
nice มากเขาดีไซน์แว่นได้เจ๋งมาก แล้วแบบว่า คือซื้อปุ๊บ adjust ขาให้ได้เลย ก็จะมีเครื่องเป่าร้อนเป่าเย็นอะไรเงี้ย
Follow him on Facebook
เออ ใช่
ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะ
<laughs> ติดตามได้ Facebook Instagram ด้านล่างนี้โอเค
อย่างนี้ Here he comes.
เก๋ไหม
Thanks.
Photo time เก๋ไหมคะนี่ ตั้งแต่มาตะกี้นี้กลับมามันยังไม่ได้ปิดเลย ปิดตรงไหนอะ
โอเคครับ นี่เรามาจนถึงตอนจะกลับบ้านกันแล้วนะ นี่เราทำอะไรกันอยู่เนี่ย
นวดขาในเครื่องนวดของสนามบิน
ฟรี มันตั้งไว้ตรงมุมมุมแบบซอกหลืบอะคือแบบของฟรีไว้อะอยู่กับแอร์สาวสวยนะครับตอนนี้
เออแล้วไม่มีใครมานั่ง ไฟนี้เราถูกดูแลเป็นพิเศษด้วยแอร์คนนี้ค่ะ
Say hi.
ซื้อไหมคะ แอร์สวยอะจีบได้ปะไม่คิดจะซื้อเลยเหรอ
ท่านผู้มีเกียรติคะภายเที่ยวบินนี้เราได้จัดเตรียมสินค้าปลอดภาษีหลากหลายรายการ
นั่งไม่ซื้ออะไรเลยนะคะไม่กินอะไรเลยค่ะขอถูกว่าไม่ซื้ออะไรก็
มาให้ผู้โดยสารได้เลือกซื้อค่ะ